กินแล้วมาเล่าคลิปนี้จะพาไปกินข้าวหมกไก่ตำนาน 80 ปีแห่งถนนตกใครที่ชอบกินข้าวหมกไก่ก็ save คลิปนี้เก็บเอาไว้เลยแล้วมาตามรอยกัน วันนี้เราอยู่กันที่แถวโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ถนนตกเขาบอกว่ามีร้านข้าวหมกไก่เด็ดมากอยู่แถวโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์เดินหามาสักพักหนึ่งถามคนแถวนี้เขาก็บอกว่าอยู่ตรงนี้แหละเดินตรงไปเลยตรงข้ามโรงพยาบาลจะผ่านร้านข้าวหมูแดงที่เราเคยมากินในคลิปก่อนนี่ไงครับเจอแล้วน่าจะเป็นร้านที่เขาบอกกันคุณเล็กข้าวหมกไก่ร้านเขาก็จะเป็นตึกแถวอยู่ริมถนนตรงนี้เลยนะ ไม่มีที่จอดรถนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยดีกว่าเข้ามาก็ได้กลิ่นแล้วฮะครัวอยู่หน้าร้านเลยแล้วก็ได้รับรางวัลอะไรมากมายเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติของข้าวหมกไก่อายุ 80 ปีในตำนานจะอร่อยแค่ไหนบรรยากาศในร้านเขาก็จะมีโต๊ะประมาณสัก 8 โต๊ะนะรองรับคนได้สัก 20 คนราคาข้าวหมกไก่ก็เริ่มต้นที่ 55 บาทนะเดี๋ยววันนี้ผมจะสั่งเป็นข้าวหมกไก่แล้วก็ซุปไก่นั่งรอไปได้แป๊บเดียวนะฮะข้าวหมกไก่มาแล้วโอ้โหน่ากินนะเนี่ย
เสร็จเขาก็จะมีข้าวหมกไก่มีน้ำจิ้มมะขามแล้วก็แตงกวาแล้วผมก็สั่งซุปไก่มาด้วยโอ้โหซุปไก่ก็น่ากินเหมือนกันเรามาเริ่มกันที่ซุปกันก่อนเลยนะฮะซุปเขาก็จะมีมักกะโรนีนะแล้วก็จะมีเนื้อไก่หนังไก่ส่วนข้าวหมกไก่ก็จะได้ไก่มาเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราตัดแล้วก็ลองชิมกันเลยดีกว่าฮะโอ้โหเป็นไก่แบบชิ้นหนาๆแบบนี้เลยนะ ดูเม็ดข้าวก็แบบสวยนะฮะเดี๋ยวน้ำจิ้มเนี่ยมาราดหน่อยดีกว่ามาน้ำจิ้มมะขามราดบนไก่แบบนี้โอ้โหเปรี้ยวๆอร่อยแน่นอนกินเข้าไป รสชาติดีเลยนะฮะไก่เขาเนี่ยมันจะมีความนุ่มนะแบบว่ากินง่ายด้วยนะแล้วก็เม็ดข้าวเขาเนี่ยผมว่าเหมาะกับการทำข้าวหมกไก่กินข้าวเปล่าๆเข้าไปก็อร่อยส่วนของซุปไก่นะจะมีความเปรี้ยวความเผ็ดนะปกติผมไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่แต่กินเข้าไปอันนี้ใช้ได้เลยอร่อยอร่อยตัวข้าวหมกไก่เนี่ยผมว่าปริมาณที่เขาให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มค่านะกินจานเดียวอิ่มคือบอกเลยว่ารสชาติแบบนี้ก็ไม่ได้หาได้ทั่วๆไปนะสมกับการที่เป็นตำนาน 80 ปีข้าวหมกไก่แห่งถนนตกยิ่งได้มากินกับซุปแบบนี้นะฮะเป็นซุปมักกะโรนีแบบนี้โอ้โหมันอร่อยจริงๆอะเข้ากันสุดๆกินไปกินมาแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรียกเขาเช็คบิลเลยฮะราคาร้านนี้ได้บอกเลยนะเป็นราคาที่เอื้อมถึงกินได้แล้วก็ไม่แพงกินไป100 กว่าบาทนะฮะโดยสรุปนะฮะร้านข้าวหมกไก่คุณเล็กถนนตกนี่ผมว่าเป็นร้านหนึ่งที่ต้องมาจริงๆใครมีธุระแถวโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์หรือมาแถวถนนตกต้องแวะเลยนะฮะร้านนี้แนะนำจริงๆใครอยากมาตามรอยก็ save คลิปนี้เก็บเอาไว้นะรับรองไม่ผิดหวังกินแล้วมาเล่าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะคลิปหน้าจะไปกินอะไรกันต่อก็ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า